คุณบุริกำลังไปพาเจ้าของโรงแรมมาแนะนำให้พวกเรารู้จัก รอแป๊บนะขิม เสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปแอวเจียงใหม่กัน โอเค
เอา ขิมอินทนิน แกรู้ไหมฉันเป็นติ่งขิมอินทนินมานานแล้วนะเว้ย อยากขอถ่ายรูปด้วยจัง แต่ไม่กล้าว่ะ
เดี๋ยวพาไป แค่นี้ก็ไม่กล้าตามมา
น่ารักที่สุด
สวัสดีค่ะ คุณ พอดีนี่นายเอกค่ะตากล้องของเราเอง
ดีครับ
ปลื้มน้องขิมมากเวอร์อยากจะขอเซลฟี่ด้วยสักรูปหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ชัดๆ
หนึ่ง สอง
ลืมเปลี่ยนกล้อง
ครับขอโทษครับ
มือสั่นเลยค่ะ
หนึ่ง เอา
ตามน้องสาวฉันมาถึงที่นี่เลยเหรอ คุณแดนทำกลับไปซะ
แล้วทำไมผมถึงไม่สามารถที่จะอยู่โรงแรมผมได้ล่ะครับ
ฮะ นี่ โรงแรมของคุณ
นี่คือรู้จักกันอยู่แล้วเหรอครับ คือนี่เพื่อนผมไอ้แดนทำธุรกิจโรงแรมอยู่ที่นี่นะครับ
ตายแล้วโลกกลมเวอร์
แล้วกองถ่ายของเราก็จะพักที่โรงแรมของเพื่อนผมครับ
ถ้างั้น ฉันจะย้ายโรงแรม
เฮ้ย
พี่ขิม
ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ
เดี๋ยวนะ คุณจะมีปัญหาคนทั้งโลกเลยหรือไง คุณเกลียดขี้หน้าผมผมเข้าใจนะ แล้วลามถึงเพื่อนผมทำไม นี่ยังไม่ทันถ่ายคุณก็สร้างปัญหาแล้วนะ
ฉันไม่ได้เป็นคนเริ่ม
เห็นแต่ความผิดคนอื่น เคยมองความผิดตัวเองบ้างไหมฮะ
พอเถอะพอได้แล้ว เจ้ขอร้อง จะให้เจ้กราบเท้าขิมก็ได้นะ แต่ขิมจะมีปัญหาไม่ได้ เรามาไกลเกินกว่าจะไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วอะ อย่าดับอนาคตในวงการด้วยอารมณ์ของขิมเลยนะ เชื่อเจ้
พี่ขิมคะ ถ้าคุณแดนเขาร้ายกับพี่ หรือว่าทำไม่ดีกับเรา เข็มจะไม่ยอมให้เขาอยู่ในชีวิตเข็มเด็ดขาดค่ะ คุณแดนเป็นเพื่อนที่ดีของเข็ม ให้โอกาสเข็มได้มีเพื่อนดีๆสักคนในชีวิตนะคะ นะคะพี่ขิม นะคะ
ฉันจะขึ้นไปรอในห้อง จะไปเที่ยวก็มาตามแล้วกันนะ
ที่ก็มีทั้งกว้างชนทำไม แสบกับพริก10 กองผสมกับทิงเจอเนี่ยก็ยายขิมมินทนินเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไร ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ระหว่างถ่ายละครที่นี่ผมจะรับหน้าที่ดูแลทุกคนเอง ส่วนเรื่องกระเป๋าก็ให้เด็กไปส่งที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผูกจิตวิญญาณด้วยพันธนาการแห่งรัก